สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ Diary Talk เล่าเรื่องราวรอบโลก จะมาแฉกลโกงของนักต้มตุ๋นผ่านแอปพลิเคชัน Tinder ที่ Netflix นำมาทำเป็นสารคดีเรื่อง 18 มงกุฎ ทินเดอร์ หรือ Tinder Swindler ออกฉายในปี 2022 และกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก ติดอันดับ Top 5 Netflix ในหลายประเทศ Tinder คือแอปพลิเคชันหาคู่ ปัจจุบันมีผู้ใช้งานมากถึง 75 ล้านคนทั่วโลก เมื่อเราเข้าใช้งาน ระบุเพศที่ต้องการหาในรัศมีกี่กิโลเมตร Tinder ก็จะส่งภาพโปรไฟล์ของบุคคลที่เข้าข่ายความต้องการของเรามาให้เลือก ถ้าเราต้องการปฏิเสธเพราะไม่ถูกใจเราก็แค่ปัดซ้าย แต่ถ้าเราถูกใจหนุ่มคนไหนเราก็ปัดไปทางขวา และถ้าคนที่เราถูกใจปัดขวาภาพของเราเหมือนกัน Tinder ก็จะขึ้นคำว่า Match เราก็จะมีสิทธิ์ส่งข้อความหากันและกันได้ ในเมื่อมนุษย์ทุกเพศต้องการความรัก ต้องการคู่ชีวิต จึงทำให้มิจฉาชีพฉวยโอกาสในจุดนี้หาช่องทางหลอกลวงให้รัก หลอกให้ไว้ใจ และสุดท้ายหลอกเอาเงิน ขอเตือนไว้เลยว่า ถ้าคุณปัดผิด ชีวิตคุณอาจตกนรกได้ Netflix ตีแผ่เรื่องราวของผู้หญิง 3 คน ที่ปัดขวาไปแมทกับชายหนุ่มรูปงาม มีโปรไฟล์ที่ดีใช้ชีวิตหรูหรา โดยเขาใช้ชื่อใน Tinder ว่าไซมอน เลวาย อ้างตัวเป็นลูกชายของเลฟ เลวาย มหาเศรษฐีเจ้าของกิจการเพชรชาวอิสราเอล เจ้าของฉายาราชาแห่งเพชร แต่แท้จริงแล้ว ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าชิมอน ฮายุต เกิดและเติบโตที่อิสราเอล เริ่มหลอกลวงและฉ้อโกงตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เขามีคดีมากมายในอิสราเอลจนกระทั่งต้องหลบหนีออกนอกประเทศ แต่เขายังก่อคดีต่อไปไม่หยุด โดยมีประวัติการหลอกลวงต้มตุ๋นปลอมแปลงเอกสารและลักขโมย เขาเป็นที่ต้องการตัวของตำรวจในหลายประเทศ จนในปี 2015 เขาถูกจับที่ฟินแลนด์และถูกตัดสินจำคุก 3 ปี หลังพ้นโทษ เขาตัดสินใจเปลี่ยนตัวตนใหม่ในชื่อไซมอน เลวาย ทายาทราชาแห่งเพชรผู้ร่ำรวยมหาศาล เขาสมัครใช้แอปพลิเคชัน Tinder เพื่อหาเหยื่อรายต่อไป สร้างชีวิตสุดหรูดังเจ้าชาย ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวขับรถซุปเปอร์คาร์ เขาใช้เงินที่ได้มาจากการหลอกลวงผู้หญิงหนึ่งคน เพื่อนำไปหลอกผู้หญิงคนอื่นๆ ต่อไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆ สร้างความเสียหายให้กับชายหญิงหลายคนทั่วยุโรป มูลค่าความเสียหาย 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 300 ล้านบาท เรามาดูวิธีที่เขาทำกับเหยื่อจาก Tinder กันค่ะ เริ่มจากเหยื่อรายที่ 1 เธอชื่อเซซิรี นักศึกษาปริญญาโทวัย 29 ปีชาวนอร์เวย์ กำลังศึกษาอยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เธอใช้แอปพลิเคชัน Tinder เพื่อหาคู่เดท จนปัดขวาไปแมทช์กับหนุ่มหล่อชาวอิสราเอล ที่ใช้ชื่อว่าไซมอน เลอวาย อายุ 28 ปี หลังจากได้พูดคุยทำความรู้จัก เซซิลีก็เข้าไปดูอินสตาแกรมของเขา และพบรูปภาพชายหนุ่มที่มีไลฟ์สไตล์สุดหรูในการท่องเที่ยว ประชุมธุรกิจ นั่งเครื่องบินส่วนตัว จนในที่สุดเซซิลีก็ตัดสินใจนัดเจอเขาที่โรงแรมหรู และไซมอนเลอไวน์ตัวเป็นๆ ก็ปรากฏตัวตรงปก เขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี บุคลิกดี และแต่งตัวดี เขาเริ่มแผนการตกเหยื่อด้วยตัวตนใหม่ที่สร้างขึ้นมา โดยบอกเซซิลีว่าเขาเป็นลูกชายของเลฟเลอไวน์มหาเศรษฐีชาวอิสราเอล พร้อมโชว์รูปถ่ายของเขากับพ่อแม่ให้เธอดู และในวันนั้นเขาก็ชวนเซซิลีนั่งเครื่องบินส่วนตัวไปเที่ยวบัลแกเรีย 1 เดือนหลังจากวันนั้น ไซมอนก็ขอเซซิลีเป็นแฟน และแน่นอนค่ะเธอตอบตกลง ไซมอนบอกกับเธอว่าด้วยหน้าที่การงานทำให้เขาต้องเดินทางตลอดเวลา และวงการเพชรซึ่งเป็นธุรกิจของเขาก็อันตรายมาก เขาขายฝันและบอกว่าต้องการสร้างครอบครัวกับเธอ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเราจะย้ายมาอยู่ด้วยกัน เมื่อทำให้เหยื่อตายใจและหลงรัก ไซมอนก็ส่งภาพคลิปตัวเขาเองกับบอดี้การ์ดส่วนตัว ซึ่งถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บจากคู่แข่งทางธุรกิจ และเขาต้องการใช้เงิน แต่ไม่สามารถใช้บัตรเครดิตของตัวเองได้เพราะจะถูกตามรอย ดังนั้นเขาจึงขอใช้บัตรเครดิตของเซซิลี ขอให้เธอเพิ่มวงเงินบัตรเครดิตและกู้เงินธนาคาร สุดท้ายเธอเป็นหนี้ธนาคาร 9 แห่งรวมมูลค่า 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 8 ล้านบาท จากนั้นไซมอนก็เปลี่ยนไป เขามีท่าทีห่างเหินและเย็นชากับเธออย่างเห็นได้ชัด เซซิลีถูกทวงหนี้จาก 9 ธนาคารพร้อมกัน เธอเครียดมากจนเกือบคิดสั้น ในที่สุดเซซิลีก็ตัดสินใจปรึกษาสถาบันการเงินเจ้าของบัตรเครดิตหลักที่เธอใช้ เธอเปิดใจเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง เมื่อเจ้าหน้าที่ขอดูรูป พวกเขาบอกเธอว่าแท้จริงแล้วผู้ชายคนนี้คือชิมอนฮายุต นักต้มตุ๋นมืออาชีพชาวอิสราเอล วีรกรรมเลวร้ายของเขาเยอะมาก เซซิลีต้องการหยุดผู้ชายคนนี้ไม่ให้ไปทำร้ายคนอื่นได้อีกต่อไป เธอจึงติดต่อสื่อยักษ์ใหญ่ของนอร์เวย์ และมอบข้อมูลทุกอย่างให้กับพวกเขา ทั้งรูปภาพ ข้อความเสียง คลิป และแชท 400 กว่าหน้า มาถึงเหยื่อรายที่ 2 เธอชื่อเพอร์นิลล่า หญิงชาวสวีเดนวัย 31 ปี เธอพบไซมอนใน Tinder แต่ตัดสินใจคบกันเป็นเพื่อน ไซมอนพาเพอร์นิลล่าไปทำความรู้จักกับแฟนของเขา ซึ่งเป็นนางแบบสาวชาวรัสเซีย เขาพาแฟนนางแบบและเพอร์นิลล่าเดินทางท่องเที่ยวหลายประเทศ และเขาออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรมหรู มื้ออาหารสุดหรู ค่าเช่ารถและเรือยอชต์ ซึ่งแน่นอนว่าเงินเหล่านั้น คือเงินของเซซิลีเหยื่อคนแรกนั่นเอง จนในที่สุด ไซมอนก็เริ่มแผนการเดิม เขาส่งภาพถูกทำร้ายให้เพอร์นิล่าดูและเริ่มขอยืมเงินเธอ ซึ่งเพอร์นิล่านำเงินที่ออมไว้เพื่อจะนำไปซื้อบ้านของตัวเอง เอาไปให้ไซมอนยืมเพราะคิดว่าเขาคือเพื่อนแท้ โดยไซมอนใช้วิธีเขียนเช็คให้เธอมากกว่าจำนวนเงินที่เขาขอยืม เพื่อจะได้ยืมเงินเธอต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งนักข่าวที่ตามสืบเรื่องนี้อยู่ได้ชื่อเพอร์นิลล่า มาจากตั๋วเครื่องบินที่ไซมอนซื้อให้เธอด้วยบัตรเครดิตของเซซิลี เซซิลีกับเพอร์นิลล่าจึงร่วมมือกันกระชากหน้ากากไซมอน พวกเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายประเทศกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก และพบผู้เสียหายทั้งหญิงและชายอีกหลายคน จนมาถึงเหยื่อรายที่ 3 เธอชื่อไอรีน หญิงชาวเนเธอร์แลนด์วัย 23 ปี เธอพบไซมอนใน Tinder และคบกันเป็นแฟนมานาน 14 เดือน มีการวางแผนจะแต่งงานกัน และเธอเพิ่งให้เขายืมเงินไป 140,000 ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 4 ล้านบาท เธอเห็นข่าวและตกใจมาก เมื่อรู้ว่าแฟนตัวเองกลายเป็นนักต้มตุ๋น แต่ไซมอนบอกกับเธอว่า นี่เป็นแผนของคู่แข่งทางธุรกิจที่ต้องการทำลายเขา หลังถูกแฉเป็นข่าวดัง ไซมอนพาไอรีนไปพบศัลยแพทย์เพราะเขาต้องการศัลยกรรมเปลี่ยนใบหน้า แต่ศัลยแพทย์ปฏิเสธและบอกว่า มีแต่อาชญากรเท่านั้นที่ต้องการทำแบบนี้ ไซมอนจะขอยืมเงินจากไอรีนอีก เธอจึงเสนอว่าจะช่วยเอาแบรนด์เนมของเขาไปขายและจะนำเงินมาให้ เธอประกาศขายออนไลน์ได้เงินมาแต่ไม่โอนเงินให้เขา และไอรีนนั่นเองเป็นคนแจ้งเบาะแสกับตำรวจ ทำให้ไซมอนถูกรวบตัวที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซในเดือนกรกฎาคมปี 2019 ไซมอนถูกศาลอิสราเอลตัดสินจำคุก 15 เดือน ถูกปรับเป็นเงินประมาณ 1,500,000 บาท แต่สุดท้ายเขาติดจริงเพียงแค่ 5 เดือน เพราะประพฤติตัวดีและมีปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด-19 ในเรือนจำ เขากลับมามีอิสระอีกครั้ง กลับไปใช้ชีวิตหรูหรา และลงรูปในอินสตาแกรมราวกับว่าไม่มีความผิดใด และเขาสร้างเว็บไซต์ให้คำแนะนำด้านการทำธุรกิจ ค่าบริการครั้งละ 311 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 10,000 บาท ปัจจุบันเว็บไซต์ดังกล่าวปิดตัวลงแล้ว ต่อมา ไซมอนได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่ออเมริกา Inside Edition ปฏิเสธว่าเขาไม่เคยอ้างตัวว่าเป็นลูกชายของเลฟเลไวและเขาไม่ใช่ 18 มงกุฎทินเดอร์ แต่เขาเป็นสุภาพบุรุษมากๆ และเป็นชายโสดที่ต้องการเจอรักแท้ผ่านทาง Tinder เท่านั้นเอง และเขาเปิดตัวแฟนใหม่เป็นนางแบบสาวชาวอิสราเอล ชื่อเคทคอลลิน เคทตัดสินใจคบกับเขา แม้จะรู้เรื่องเลวร้ายของผู้ชายคนนี้ แต่เวลาต่อมาทั้งสองต่างเลิกลากัน และเปลี่ยนสถานะมาคบกันเป็นเพื่อน ปัจจุบันเหยื่อสาวทั้ง 3 คน เซซิลี เพอร์นิลล่า และไอรีน ได้สร้างแคมเปญบนแพลตฟอร์ม GoFundMe เพื่อหาคนสมทบทุนปลดหนี้โดยมีเป้าหมาย 20 ล้านบาท โดยขณะนี้มีคนจำนวนไม่น้อยเห็นใจพวกเธอ และร่วมระดมทุนบริจาคให้แล้วกว่า 2 ล้านบาท ทางด้านครอบครัวเลอไวน์มอบหมายให้ทนายความฟ้องร้องชิมอนฮายุตเพราะเขาแอบอ้างเป็นทายาทและทำให้ครอบครัวเลอไวน์เสื่อมเสียชื่อเสียง และทางด้าน Tinder ได้ระงับการใช้งานบัญชีทุกบัญชีของชิมอนฮายุตแล้ว เขาไม่สามารถใช้งาน Tinder ได้ และจะไม่สามารถสร้างบัญชีเป็นตัวตนใหม่ใน Tinder ได้อีกต่อไปแล้ว ทั้งนี้แอดต้องขอชื่นชมหญิงสาวทั้ง 3 คน ที่ยอมพลีชีพกล้าออกมาบอกเล่าเรื่องราวของตนเอง เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่สาวๆอีกหลายคน ไม่ให้ต้องตกเป็นเหยื่อ พวกเธอต้องถูกประณามจากสังคม กับการกล่าวโทษเหยื่อว่าสมควรแล้วที่อยากรวยทางลัด อยากจับผู้ชายมีฐานะ และถูกตราหน้าว่าโง่ แต่ชิมอนฮายุตเป็นอาชญากรระดับสูง มากประสบการณ์และแนบเนียน ซึ่งแน่นอนว่าพวกเธอไม่อาจรับมือได้ เรื่องราวแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครก็ตามบนโลกใบนี้ ดังนั้นเราควรให้กำลังใจและชื่นชมความกล้าหาญของสามสาว ที่กล้าออกมาเปิดโปงคนเลว ให้โลกรู้เท่าทันกลโกงมิจฉาชีพ จะได้ไม่มีใครต้องโชคร้ายตกเป็นเหยื่อแบบพวกเธออีกต่อไป จบแล้วนะคะกับเรื่องราวของเราในวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือถ้าเพื่อนๆถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Diary Talk ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ